ได้อะไรกินข้าว ข้าวเย็นหรือข้าวเที่ยงแม่ ข้าวเที่ยง กราบสบายดีเจ้าค่ะ กินข้าวกับผลไม้จ้า แล้วก็หวานหมากตาลเมื่อวานนี่พี่น้อง เพิ่งมาแต่ในเมืองจ้า ใช่ว่าสิขายหมากทุเรียน ไปซื้อหมากทุเรียนเขามาสักกิน ไปก็ได้เสื้อสองโต พี่น้องบ่มีเสื้อใส่ อยากได้เสื้อตัวใหญ่ๆ คือหนาแท้แหละ ฮ้อนแท้แฮงก็ซื้อหนา เออ ลิซ่าจ้า บ่บอกก็อย่ามึงตกใจ ซื้อเสื้อใหม่ พี่น้องบ่มีเสื้อใหม่ใส่จ้า ซิบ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  บ่ขาดดอกแม่ ใส่สามเทื่อกะถิ่ม ไผสิมาใส่จนขาดคือเจ้า
แค่ซุมเฮาแล้วเอาเสื้อเราไปคิดแต่สงกรานต์
เอามาเลย พับมา นานๆ จะได้เข้าไปในเมืองไปซื้อของใช้จ้ะ อันนั้นหิ้วถุงหนึ่งนี่บ่แม่น ให้เดาว่าเบิดเท่าไหร่จ้า นี่หิ้วถุงหนึ่ง มีแต่ของไทยนะจ้ะ นี่ นางเป็นคนไทย ใช้ของไทยนะคะ มีอิหยังแน่คะ มาคาร่า โคโลน ครีม เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ 1,000 กับ 20 บาท นี่ <laughs> ถุงหิ้วหนึ่งนี่ 1,000 กับ 20 บาทจ้า นี่นะ 1,000 กับ 20 บาทค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ขวดใหญ่ ส่ำนี่นะคะ หน้าเพ้นได้ค่ะ สี่ห้าชิ้น 1,000 บาท เพราะฉะนั้นมึงอย่ามาชวนกูไปอีก สมัยก่อนมันสิได้ใช้เงินเนาะแม่เนาะ สาหัวก็สาด้วยน้ำมวกเนาะแม่เนาะ
บัดนี้ก็สาน้ำมวก
สาน้ำเข้ามา
เดี๋ยวนี้นะติ่งคิงนั่นหนึ่ง
แต่เก่าไปหาแหย่ไข่มดแดง แหย่มดแดงแล้วมาใส่น้ำมวกแล้วก็มาสาหัว
เดี๋ยวนี้คือสิมีไผสาแล้วเนาะ ขนาดอีแม่เฒ่าเรายังบ่สา <laughs> เราบ่ได้สาน้ำมวกเด้อ มื้อนี้เฮาบ่ทันได้ซื้อเครื่องใช้ ซื้อผ้าห่มกับผ้าปูมา เบิด 480 บาท ขีดซื้อเครื่องใช้
สองล้านกินข้าวมื้อละครึ่งติ๊บก็เบิด กินไปพอกันนะ
มาแล้วบ่นาง เห็นผัวนั่งกดจอดอยู่ นั่งเผาเฮ็ดเล็บบ่จ้า สะอ่อนเนาะ เงินออกแล้วก็ได้เฮ็ดเล็บ ทำเครื่องเสริมสอกเสริมสวย ย้านแต่ผัวบ่มักบ่หลง
ไปหาจับ
เอา เว้าผัดหลุดไป อุ้ย ตกใจตัวเอง ห่าต้มเอ้ย เขียวหลุมๆอยู่ เห็นนางสีแวบๆอยู่ อีน้อย เห็นผัวมึงนั่งถ่าเฝ้ากดจอดอยู่ เฮ็ดเล็บบ่จ้า สะอ่อนเด้เนาะ เสริมสอกเสริมสวย เงินออกแล้วก็เสริมสอกเสริมสวย ย้านแต่ผัวบ่มักบ่หลง กัดเล่นๆนะคะ มื้อนี้บุญบ้านนางสี อันห่อข้าวตอกข้าวต้มนะนี่ มื้ออื่นก็บุญผ้าป่าบ้านนางค่ะ แต่ว่าบ่อยากนอนนั่นไปนั่น แค่ถามดีๆ เพิ่นจั่งสิบ่เสียเที่ยวเสีย เอารถน่ะไป พอสิไปเปลี่ยนแก๊ส สิเปลี่ยนแก๊สมาไว้ค่ะ แก๊สเบิด ถังละ 700 อยู่ไทยนี่ 300 400 บ่แม่นบ่พี่น้อง หึ คือว่าจั่งใด เอาอีนี่มา จ่ายมาทำแม่เบียร์กูน่ะเท่าไหร่ บ่มีเงินแล้วมาหาศอกหาเส้นกูนี่ กูละเบื่อหน่าย พวกลูกหนี้ทั้งหลายนี่ เชิญมาจ่ายกูเด้อ
35 เหลือค่าอะโวคาโด 80 พัน
แซ่บบ่มาแม่ หึ บ่แซ่บก็กินไปนี่แหละ ไปเบิ่งใส่ยายจักบาท เงียบอิ่มซิมกว่าแต่ละเดือน
เขาบ่ได้เงียบเด้อ หมู่ก็ให้อยู่ โอ้ย เห็นว่าหมู่บ่ปากกันเนาะแม่ เออ เขาก็ให้อยู่ 500 1,000 เนาะแม่ เอาซะ เงินทันได้ปัดเลย เอาไปก่อนโลด ให้ 500 เด้อ
บ่คือให้หลายหรอก
นะ ส่ำนี้ก็ว่าหลาย
ของเจ้า 150 บาท
ได้บ่หลายดอกค่ะ ให้ใส่ เอาใส่ 500 แม่จะเอาเงิน ให้เฮาเฮงๆ รวยๆ กว่าเก่าเด้อ
แต่คือบ่ให้พรเฮาเห็นว่าบ่ได้ท่านได้ก็ได้ ถือรางวัลที่หนึ่งแต่ว่า
เงินไหลนองทองไหลมาเด้อบัดนี้เฮงๆ
เออเรา
ซื้
ปังๆ
รางวัลที่หนึ่งก็ได้มันบ่ถือ
อลอตเตอรี่ ซื้องวดซื้องวดพี่น้อง
ไผที่บ่อยากให้ถือไผที่บ่อยากให้ลูกหลาน
ซื้อออนไลน์จ้า <laughs> เพื่
มีเบิดทุกคนเนาะลูกหลานมีแห่งก็ดีแต่ว่าก็ดีใจแต่ว่าบ่เห็นบ่อัน
อถือคกโตเห็นคนลาวเขาถือหลายคนอยู่ได้
แม่เจ้าก็บอกอีกที่ให้เราถืออีกว่าหั่นน่ะ
ลอตเตอรี่
บอกมันก็จัก
บ่จักอีกแล้วบ่จักอีกแล้ว เอาธูปมาให้เราจุดอีก
จุดอีกบ่พี่น้อง ฮะ จุดอีกบ่จ้า เสียถูกไหมปะจุ
ไหว้พระคู่มือเขาก็แผ่เมตตาให้ตลอดให้ ได้มันบ่ได้นี่ไผสิบ่แผ่ให้เบิดกูคน
ให้เขารับเขาด้วย
แผ่และแผ่เมตตา
กำมาแล้ว
สวดมนต์นะคะ
สวดมนต์แล้วก็แผ่บุญให้เบิด
ทุกคนจ้าบ่ผิดหวังดอกจ้า
คำบอกเจ้าคอนางลอยน้องแถวน้องน้องหายไปให้เป็นบุญเป็นกุศลเบิดทุกคนนะแต่ว่า
แผ่เมตตาให้มื้อนี้ก็เลยได้เงินมาให้แล้วนี่
ยามได้สิบ่ให้ส่งบุญส่งกุศลให้ตลอด กูมื้อบ่แม่นสิบ่ยา
เอาเงินหน่อยมานี่นะเบิดไวนี่ก็แป๊บเดียวเบิด คันเงินเป็นใบเป็นใบนั่น
นั่นแหละกูก็เลยบ่ได้ ย้าย ธนาคาร
เอาเฮาถามว่าสิไปบ่เฮาอะ
อยู่หั่นมึงเบิ่งแอปอยู่มึงอยู่
แอปหยัง
มึงโอนง่ายเลยสุดท้ายมันเหลือเท่าไหร่ ก็สิบ่จักหน่อยปิ๊บปิ๊บเฮ็ดอิหยังก็อยากได้
โอนหยังเฮาเก็บเงินบาทเฮาเก็บได้อยู่ <laughs> หาเงินกีบมาใส่ไว้เท่าใดก็เบิด
ของสุขภาพได้เนื่องจาก อากาศมัน
ก็เรียกน้ำแล้วก็มานั่งตะหึงเลยมิแต่ใส่ชื่อให้ชื่อ
โอ้ยเงินเดือนก็เบิ่งเนี่ยเป็นกระตักกระตัก
ค่ะเฮาหิวเครื่องมาให้เอื้อย
เงินไผเดี๋ยวนี้นั่น
โอ้เงินน่ะบักหลายๆ
กูพี่หีจนอยากตาย
เฮาย่างออกมาฮอดรถก็บ่อยากฮอด
เฮ้ย
เพิ่นน่ะหิวมาเพิ่นช้อนต้นโพธิ์ทางหลังรถ
กูจนบริเงยหัวชู
กินน้ำกัน
นี่เด้
หมวกมันก็ จนบริมือก็บ่มี
กินน้ำกัน
มือก็บ่ได้มีสิมาดึงหมวก โอ้
เอาสาวให้โอกาสดูดเลยเนี่ยเอา
ปันทุเรียน
แม่น
นี่จ้าพี่น้องโอ้ยสะอูอีแม่ค่ะ
มี จับ
อูอีแม่ของนางนะคะ กระบวยน้อยยังอยู่เคียงข้างนะคะ เก่า
ค่อยๆจิบไปเทละกลืนสองกลืน
แบ่งให้เงินเท่าไหร่หลาย
ก็จังค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
กระบวยน้อย คุณแม่นะคะพระเฮ็ดให้แม่อันกระบวยน้อยแม่
กินให้เป็น
ปล่อยมือ
บ่แม่น
กินไปกินมาเอามาให้คันใช้
กระบวยน้อยนะคะ ยังกินอยู่นะคะให้น้ำสางแซงจ้า
สถานีเสียงเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา คลื่นสาธุเรดิโอ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ สถานีนี้ออกอากาศจาก
อย่าบอกใครนะคะ
ท่าพระยาจักร
มันเย็นจริงๆ เคยกินบ่อู น้ำอูพี่น้อง ไผแน่เคยกิน ไผแน่เกิดทันจ๊ะ ไผแน่เกิดทัน
เอาปั่นทุเรียนให้ซิม ผ่านไหม
ปั่นทุเรียน
เมนูใหม่ของ
จางหมดเลย
ซิมดู
59
สิขายจอกละเท่าไหร่ ซิมก่อน มาสิจับให้
จอกละ 80 บาท
ในช่วงระยะนี้
ท่อไผท่อมันติล่ะ
ก็เอาอะ เฮาให้จับ
ของสถานีวิทยุกระจายเสียงส่งเสริมพระพุทธศาสนา การสื่อสารและวัฒนธรรมจังหวัดสุ
มันได้แต่กินไหมน้อง ปั่นทุเรียนน่ะ
FM
มันได้แต่กิน มันบ่ได้สัมผัสกับลิ้นกับแข้วเท่าไหร่
มันขายบ่
มันได้แต่กิน ได้กิน ได้กินกับรส บ่ได้หยำบวบบวบ
บุญนำคุณหมอวิวัฒน์ จารุเพียรเลิศ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ หมายเลขโทรศัพท์
ในกล่องละ 220
993 0999 สถานีแห่งนี้
ถ้าไปซื้อมาปั่น แนะนำนะจ๊ะ บ่ต้องปั่นค่ะ กินสดๆเลยนะคะ
สามสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา คลื่นเพื่อพระพุทธศาสนา
แพงเลยนี่นะ
FM 90
กล่องหนึ่งนะ 220 มันมีสองสามหัวน้อย
วิทยุตั้งอยู่ที่วัดนาล้อม
บัดหานดี
ตำบลเขาลาน อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โอ้ my god
อนุโมทนาบุญนำท่านพระอาจารย์พระครู
ผ่านอยู่
พระครู
เจ้าคิดว่า
บ่ผ่าน
คันขายเลย
ชาโต รองเจ้าคณะอำเภอทับสะแก
เอาเงินนี่เอา
มันได้แต่กิน
เจ้าอาวาสวัดนาล้อม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มันหวานได้
ออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน
เขามันก็ฮู้อยู่เนาะ
เขาก็ฝาก
ผีปอบพี่น้องให้มามับมันว่าผากไว้เด้อ บาดนี้มันเปลี่ยนคำเลย เอาแม่อะ
เขาเนาะเก็บเงินเก่งเนาะ
เออ ข่อย
เพิ่น
บ่เห็นเดี๋ยวเขาสิฮู้
ถูกแม่
ว่าเอาเงินให้แม่ เฮาบ่อยากให้ไผฮู้ บ่อยาก
เพิ่นให้น้อย
โอ้ย เขาให้ทุกเดือนนะคะ
เพิ่นน่ะเดือนละ
โอ้
ให้เขาสิเสีย
นางเฮ็ดให้ได้จะไอ้อ้ายกับปาโท เออ
เจ้าให้
ลาวยังคือเก่าเด้อจ้า
บ่ได้หมายถึงว่า
อันนี้เราบ่ให้
ความรู้มากความรู้หลาย
ให้อยู่
ข่าวสารการตาย
หลายเทื่อเก็บ
เราว่า
กะเจ้าจักสิใช้อิหยังเฮ้ย
สิเก็บไว้ให้หลาย
หลายอำเภอ
ธนาคารเจ้านี่เอาไป
อ้าว กูลืมอีกแล้วชู
เหตุนั้น
ลืม ขี้เลี้ยงอีกแล้ว เดี๋ยวฉัน
การนอน
มาถึงบ้านแล้วจ้า เบิ่งได้พี่น้อง เลี้ยวลงท่งลงหยังนะ โอ้ย แดดขี้มิมขี้มิมอยู่จ้า ลงไปกลางท่งแฮง อันนี้อยู่บ้านเนี่ย สวนลงหยังกับพ่อเขียวหูเขียวตาแน่ ลงท่งแฮงค่ะ แดดนะเพึบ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  เวลาลมโชยมาแฮง จะเป็นแดดแฮง มาเบิ่งกัน ผู้ใดนอนโคโลอยู่ <laughs> จ้ะ นอนจ้ะ พี่น้องจ๋า มานี่ลาพาจากก่อนนะจ๊ะค่ะ ก่อนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะ โดยสบายดีจ้า